ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความงามของอ่างเก็บน้ำหนองฆ้อนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองฆ้อนี่ก็จะอยู่ที่ ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ภาพบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ อันนี้ก็ นะ ภาพบรรยากาศโดยรอบๆของอ่างเก็บน้ำนะครับหนองฆ้อนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับ นะครับ อ่างนี้ก็จะเป็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้ง แหล่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็เป็นทั้งสถานที่ ทำมาหากินนะครับสำหรับของคนที่มาใช้แรงงานอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่ เขตหนองขามของเรานี้นะครับ อันนี้ก็คือ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เนาะ นี่ครับ ถ้าฝั่งทางนู้นนะครับ ถ้าฝั่งทางนู้นที่ผม ชี้นิ้วไปนู้นนะครับ ก็จะเป็นสวนสุขภาพนะครับ สวนสุขภาพตรงนั้นก็สำหรับคนที่เขาจะ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆของ อาทางเทศบาลเขานะครับ เวลาทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติหรือว่าอะไรนะครับ เขามักจะมาทำกิจกรรมกันตรงนั้นนะครับ แล้วฝั่งทางนู้นก็จะเป็น รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับรอบๆนะ ฝั่งทางนู้นก็จะมีคนเขาตกปลาอยู่นะครับ อันนี้ก็คนมักจะมาตกปลา มากางมองใส่ดางนะครับ นะครับทำมาหากินกันอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งเป็นแหล่งทำมาหากินของใครหลายๆคนนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงฝั่งนู้นที่มันเหมือนจะเป็นสีส้มๆอยู่ครับ อันนั้นนะมันจะเขาจะมี อ่าพวกที่ชอบมา มีมีเครื่องบินนะครับ มีเครื่องบินเป็นกีฬา ทางอากาศนะครับ อ่าเขาจะมา ล่อนกันตรงนั้นนะครับ มาขึ้นกันตรงนั้นนะครับ บรรยากาศนี้ก็สวยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ก็เป็นสถานที่สำหรับอ่า วิ่งนะครับ บางคนก็ชอบออกมาวิ่งตรงนี้ วิ่งออกกำลังตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น slope ลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นขอบสันเขื่อน สันอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้ตรงป่านี้ได้ยินเสียง เสียงนกเสียงสัตว์เต็มไปหมดเลยครับ อืมเนี่ยนะครับ เนาะ นี่บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆครับอันนี้นะ เนี่ยครับ สวยงามครับ สวยนะครับผมว่า ใครที่อยู่เขตแถวๆนี้ส่วนมากเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายมาอะไรกันตอนเย็นๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ผมไม่ไปหรอกครับ อันนี้ผมน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ไปแล้วน่าจะคนเยอะ นะครับ อืม ครับอันนี้ผมถ่ายให้ชมนะครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ ที่นี่เขาเรียก สวนสุขภาพนะครับอ่างเก็บน้ำหนองฆ้อนะครับ นะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับผม ครับ บรรยากาศโดยรอบๆบรรยากาศดีนะครับเป็นธรรมชาตินะครับสวยงาม ครับ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมุมหนึ่งครับอันนี้ก็ถ่ายจากด้านสูงนะ นี่นี่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนสุขภาพหนองฆ้อเหมือนกันนะครับ สวยครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้มุมต่อจากเมื่อกี้นะครับต่อจากที่ผมถ่ายอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบสัน สันของ อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ ขอบสันของอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศก็ใช้ได้เลยแหละครับ โอ้สวยครับ เหมาะสำหรับมาวิ่งออกกำลังกายนะครับตอนเย็นๆตอนเช้าๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ผมอยู่ข้างบนนะผมได้ยินเสียงนกมัน เจ๊เจ้านะครับผมว่าในในป่านี้มันน่าจะ มี มีธรรมชาติเยอะน่าจะมี พวกนกพวก อะไรเนี่ยผมผมว่าจะเข้าไปพาเข้าไปดู ตรงนี้ครับแต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะรกนะ มันค่อนข้างที่จะรก แต่ผมก็อยากจะพาเข้าไปนะ ทำไงดีเดี๋ยวพยายามลองดูก่อนลองดูก่อนนะ เพื่อ ลองดูก่อน โอ้โห โอ้มันเป็นน้ำนี่ครับตรงนี้ ชื้นๆแบบนี้น่าจะมี เหลือมนะผมว่านะ น่าจะมีเหลือม ลองลองลองพยายามก่อนพยายาม โอ้ เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเป็นแหล่งน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว ยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากรู้ ยิ่งแบบนี้ยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากไป เข้าไปดูกันเข้าไปดู มีอะไรมีหิน มีอะไรเนี่ย ดูดูดู ดูก่อนดูดีๆดูข้างบนก่อนนะครับ มีงูเปล่า <laughs> ลุ้นๆกันก่อนลุ้นกัน จะเจออะไรไหมเนี่ย เจออะไรดีไหมเนี่ยเรา โอ้มี แหล่งน้ำอะไรก็ไม่รู้ครับแอ่งน้ำเล็กๆ ไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาก็เลยไม่ได้ ใส่กางเกงขายงขายาวอะไรมา โอ้เสียงนกเสียงอะไรเยอะแยะเลยครับ แต่อยู่ไหนไม่รู้นก ได้ยินแต่เสียง โอ้อันนี้ตัวอะไรบิน เดินไปอีกเดินไปอีกเดี๋ยวพาเดินไปอีก โอ้นู่นครับบินเต็มเลยตรงนู้นโอ้นู่นนะบินอยู่นู่น อืมบินอยู่นู่น โอ้อยู่นู่นอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้นู่นครับนก บินกันเต็มเลย อืมธรรมชาติ มันมันมันเห็นผมแล้วก็ตกใจนะมันก็บินหนีกันหมด ไปกันหมดอะ อืม ไม่มีเห็ดบ่ ป่ามัน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมัน หมกไปด้วยใบไม้น่าจะมีเห็ดมีอะไร แต่ไม่มีเนาะ อืม หน่อไม้ก็ไม่มี อ๋อ อืมอันนี้มันต้นข่อยต้นข่อยเนาะน่าจะไม่ใช่ หรือว่าใช่ไม่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร อืม อืมหน่อไม้ไม่มีสงสัยมีคนมาหาไป หาไปหมดแล้ว อืม ไม่มีอะไร ออกไปดีกว่า โอ้ ไม่มีอะไร อืมนึกประดู โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีฝูงนกเอี้ยงนะครับก็พากันออกมาหากินน่าจะหากินแมลงแล้วก็อาบแดดกัน ครับนะครับเห็นไหมครับดำๆนั่นเป็นฝูงเลยครับ นะครับ เนี่ย เขามาหากินนะเขาตามภาษาเขาเพราะว่ามันมันธรรมชาติมันดีเนาะตรงนี้ครับ นะครับเนี่ย อาบแดดตากแดดกันอย่างนั้นอ่ะ บิดไป